นะคะสถานที่ของเราก็คือณตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านต้นตะโนดนะคะสำหรับขอบคุณค่ะสำหรับเพจ VEEN นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พระมหาเทวีเจ้าจะมาแนะนำตั้งแต่นะคะถิ่นกำเนิดหรือว่าถิ่นการเรียนอันดับแรกของพระมหาเทวีเจ้าก็คือโรงเรียนบ้านต้นตะโนดของเรา
อ่า โอเค number one แม่ความสวยอ่ะแม่แม่เร็วๆแล้วแม่แล้วไหนล่ะแล้วมา
นะคะ อ้าวกูจะพาไปดูสถานที่ที่กูเคยเรียน
โอเคนะคะอ่ะไปดูอ่ะสถานที่ที่แม่เคย
โง่ อ่านี่นะคะ
อ่ะ
นี่เลยอันดับแรกที่ว่าเกิดมาก็คือเรียนสถานที่ตรงนี้เลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในการนี่เลยค่ะสถานที่ศึกษาตั้งแต่ปตั้งแต่อนุบาลยันจนถึงป หก เรียนโรงเรียนแห่งนี้เลยค่ะ
แม่แล้วคุณครูก็ขำอ่ะแม่เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไหนละครูครูของกูไม่มีแล้วค่ะตายโหงก็เลยหายหมดแล้ว
แม่หวีแรงมาก
นะคะ
โอเคอ่ะ
เออ เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือนะคะ สมัยก่อนนะคะพระมหาเทวีเจ้าเรียนเรียนป สาม เรียนที่นี่ นะคะดูนะคะ
แม่แล้วเบอร์นี้แบบปสี่
อีง้อเมื่อก่อนมันเป็นป สาม ควายไม่รู้เรื่อง
โอเค โอเค
นะคะแล้วก็นี่ค่ะเมื่อก่อนเป็นป สาม นะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือสถานที่จริงแนะนำจริงคือสถานที่ของพระมหาเทวีเจ้าของเมืองทิพย์เราเคยเรียนที่นี่จริงนะคะเพราะฉะนั้นเรามาเรียนเรามาเรียนตามลำดับขั้นมาเลยนะคะแล้วก็ป
เอา โอเคแม่อ่ะ โอเค
หนึ่ง สมัยพระมหาเทวีเจ้าเรียนห้องนี้ค่ะนะคะนี่คือป หนึ่ง
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นเรียนห้องนี้ค่ะนี่คือป หนึ่ง
โอเค
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ป สอง อยู่ฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้น
อ่าแล้ว เอาแล้วเสร็จ
แล้วก็นี่คือป สี่ ป ห้า ป ห้า ป หก เรียนตรงนี้ค่ะนะคะนี่คือป ห้า นะคะสมัยโน้นก็คือห้องนี้เลยค่ะคือป ห้า นะคะเพราะดูได้เลยเพราะว่าทัศนะนะคะทัศนนียภาพเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะคะหลังจากพระมหาเทวีเจ้าออกไปเป็นยี่สิบปีแล้วก็ยังคงสภาพเดิมค่ะแล้วก็สวย
อืม โอเค ยี่สิบปีหรือว่าสี่สิบปีแม่
ยี่สิบปีโง่นะคะแล้วก็นี่ค่ะ
แม่อย่าวีนในโรงเรียนเลยแม
นะคะ สถาน่ที่ของเรานี่ค่ะนะคะโอ้ยเปลี่ยนไปมากแล้วมีกระจกแล้วสมัยก่อนเป็นประตูค่ะเป็นประตูไม้นะคะนี่คือป หก
<laughs> โอเค
นะคะโอเค
อ่ะ
นะคะขอบคุณนะคะสำหรับ
เอามามาไปไปก่อนแล้วแม่ก็ไปโชว์เครื่องเล่นก่อนเดี๋ยวนี้เขามี
นะคะ แล้วก็ไปแล้วก็เรามาตรงนี้เลยค่ะนะคะ
อ่ะแม่ระวังเหยียบต้นไม้โอเค
เออตรงนี้เลย โอ้ยบรรยากาศดูสิคะพอมาเปลี่ยนแปลงใหม่นี่ค่ะนะคะ
อ่ะ
เออห้องผู้อำนวยการอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามห้องสมุดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกให้หมดแล้วก็นี่ค่ะอุ่นไอรักของต้นตะโนดเรานะคะโอ้
อ่ะโอเคอ่ะ
นี่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพระมหาเทวีเจ้าต้องเซลฟี่ค่ะ
โอเค
นะคะอุ่นไอรักนะคะ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่
ว่า
สวยๆหน่อยอ่ะเร็วๆ โพสท่าเลยแม่
เอาค่ะ
อุ่นไอรักโรงเรียนบ้านต้นตะโนดโอเคค่ะอ่า
กว่า